เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นางสาวอินดี้ ตอน แต่งหน้ายังไงให้ดูแพง แรงจนหนุ่มๆตกตะลึง
อีดี้ฉันได้บัตรแฟนมีตติ้งของพี่ท็อปมาแล้วนะ ในที่สุดเราก็จะได้เจอตัวแบบใกล้ชิด ฉันอยากกอดพี่เขาจังเลยอะ
เหมือนกันเลย อยากกอด อยากจับมือ อยากถ่ายรูป โอ๊ย หลงมากอะ
ก็ฉายาสามีแห่งชาติ เป็นใครก็ต้องหลง
ว่าแต่งานเขาเริ่มกี่โมงหรอ
เริ่มบ่ายสองวันเสาร์นี้นะ
พิมพี่ ฉันคิดคิดดูแล้วนะ ฉันอยากให้พี่ท็อปเขาจดจำพวกเราได้ เธอคิดดูสิ คนที่มาในงานมีตติ้งอ่ะก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าพี่ท็อปเขาเห็นเราอ่ะ เขาก็จะจำได้แค่แฟนคลับคนนึง ซึ่งฉันน่ะอยากให้เขาจดจำที่เป็นตัวเราได้จริงๆอ่ะ
แล้วจะทำยังไงล่ะ
เราก็ต้องโดดเด่นไม่ซ้ำใครยังไงล่ะ แล้วฉันก็คิดว่าเราควรจะแต่งหน้า แต่งตัวให้สวยแล้วก็ดูสะดุดตาที่สุดน่ะ
เป็นความคิดที่ดีมาก วันเสาร์นี้เธอมาที่บ้านฉันตั้งแต่เช้าเลยนะ จะได้มีเวลาเตรียมตัวไง อีกอย่างบ้านฉันก็อยู่ใกล้กับงานมากด้วย
โอเค ตามนั้น
อินดี้กับพิมพี่ต่างช่วยกันคิดว่าจะแต่งหน้าแต่งตัวแบบไหนดี โดยอินดี้นั้นเสนอว่าต้องเป็นแบบสวยดูแพง แต่พิมพี่เห็นว่าจะไม่สะดุดตาเท่ากับแบบจัดจ้านสดใส เน้นสีสันไปเลย เรามาลุ้นดูกันว่าทั้งคู่จะแต่งตัวออกมาแบบไหน
พิมพี่ ชุดนี้เป็นไงบ้าง เหมาะกับพวกเราไหม
อีจืด ใส่สีขาวจะเป็นแม่ชีหรือไง
อ้าว ฉันว่าโทนนี้มันก็เรียบหรูดูแพงนะ ดูผู้ดีผู้ดีนะ
จ้ะ พี่ท็อปคงจะจำเราได้อยู่หรอก
เลือกใหม่ก็ได้ เชอะ
นี่ดู อันนี้เป็นไง
เออ ไปเต้นหางเครื่องโป้งชิ่งหรือไง เดินออกจากบ้านคนได้มองทั้งซอยน่ะ
โดดเด่นดีออก แบบเนี้ยจำเราได้แน่ ถ้าเราใส่กันคนละสีนะ ทุกคนก็จะมองมาที่เรา เพราะเรามันเด่นยังไงล่ะเธอ
ฉันก็อยากได้แบบเด่นแบบไม่ตลกอ่ะ อีกอย่างมันเป็นชุดเกาะอกด้วย มันโป๊ไปนะ
เออ จริงด้วย งั้นหาใหม่เนอะ
เวลาผ่านไปกว่าสองชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้ว ทั้งสองสาวยังเลือกชุดไม่ได้เลย แล้วทั้งคู่ก็เริ่มเหนื่อยกับการเลือกชุดแล้วด้วย
โอ๊ย ขี้เกียจจะเลือกแล้วอ่ะพิมพี่ เราเลือกชุดยังไม่ได้เลย หน้าก็ยังไม่ได้แต่ง พวก เราจะไปทันไหมเนี่ย
ก็บอกแล้วอย่าเรื่องเยอะ ชุดที่ฉันบอกเนี่ยคือดีที่สุดแล้ว
งั้นฉันให้เธอเลือกแล้วกัน แบบไหนก็ได้ ขออย่างเดียวไม่โป๊นะ
ได้สิ เดี๋ยวจัดให้ สวยสะดุดตาแน่
ในที่สุดก็เลือกชุดกันได้ โดยชุดของพิมพี่เป็นสีเขียวสะท้อนแสง ส่วนของอินดี้นั้นเป็นสีแดงปนส้มสะท้อนแสงเหมือนกัน เพียงเท่านั้นไม่พอ ทั้งคู่ยังจัดหมวกฮาวายเพิ่มความโดดเด่นอีกด้วย จะว่าไปนี่มันธีมอะไรกันเนี่ย
ชุดได้แล้วก็เหลือแต่หน้าสินะ ฉันว่าเราแต่งหน้าโทนแบบนุดๆ เบาๆ บางๆ เน้นเป็นธรรมชาติดีไหม
เน่แม่คุณ จืดชืดอีกแล้ว ชุดแรงแดงเขียวขนาดนี้ หน้าก็ต้องเด่นๆด้วย
เอางั้นเลยเหรอ
ฮะ เน่ฉันไม่อยากจะคุย ฉันนะ ศึกษามาเยอะ การที่เราจะแต่งหน้านะ เราต้องดูก่อนว่าชุดที่ใส่นะสีอะไร อย่างเช่น ชุดของฉันสีเขียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นฉันควรจะทาตาสีเขียว เพื่อให้มันดูแมทกับชุดไง เข้าใจ
แล้วชุดฉันสีแดงไม่ต้องทาตาสีแดงเหรอเนี่ย
ถูกต้อง สีแดงจ้า ไม่ใช่แค่ตานะ ปากก็ด้วย
ฮะ
ไม่ต้องพูดเยอะ รีบๆด่วนๆเลย ไม่มีเวลาแล้ว เร็วเข้า
สองสาวรีบแต่งเนื้อแต่งตัว จากนั้นก็ไปที่งาน เมื่อไปถึงประตูทางเข้า ทุกคนต่างมองมาที่พวกเธอ เมื่อทั้งคู่เห็นสายตาของผู้คนแล้ว ก็ดีใจ เพราะคิดว่าตัวเองโดดเด่นจนทุกคนตกตะลึงขนาดนี้ ถ้าเจอพี่ท็อป พี่เขาก็ต้องรู้สึกแบบนี้เช่นกัน
นี่เราโดดเด่นจริงๆเลยนะพิมพี่ มีแต่คนมอง แล้วเขาก็ยิ้มทักทายด้วยอะ
แน่แหละ ชุดเราสะดุดตาซะขนาดนี้ เธอดูสิ แต่ละคนนะแต่งตัวจืดชืด ใส่แต่ละสีนะดูดิ มีแต่สีขาวซะส่วนใหญ่ มีแค่ครีมปนๆมาเอง ถ้าเธอใส่ชุดสีขาวนะ คงกลืนเข้าไปกันหมดแล้ว
ฮ่า นั่นสินะ มีเพื่อนดีก็แบบเนี้ยแหละ
พวกเรานี่โชคดีมากเลยเนอะ ได้คิวจับมือกับพี่ท็อปสิบคนแรกเลย ยิ่งพี่เขาเจอเราก่อนใคร เขาก็ยิ่งไม่ลืมเรา นั่นนะพิธีกรมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับที่น่ารักของพี่ท็อปทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่แสนพิเศษจริงๆ เพราะนอกจากที่ทุกคนจะได้เจอ พูดคุยกับพี่ท็อปแล้ว เรายังได้ร่วมทำบุญให้แก่เด็กๆผู้ยากไร้ด้วย งานนี้เรามีชื่อว่ารวมพลังสีขาวปันรักสู่เด็กๆ
และธีมงานวันนี้ของพวกเราก็คือ สีขาว เพราะมีความหมายสื่อถึงความบริสุทธิ์ สันติภาพ ความสงบสุข ความดี และความไร้เดียงสา ไม่ทราบว่าทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเจอกับพี่ท็อปได้เลย
พิมพี่ เธอได้ยินเหมือนกันไหม ธีมงานสีอะไรนะ
ชัดเลยแหละ สีขาว
ฮ่าพวกเรามาผิดธีมไปนิดนะ
ไม่ค่อยนิดเท่าไหร่อะ
ฉันรู้สึกอายขึ้นมาทันทีเลย เหมือนขาขยับไม่ได้อะ
เหมือนกันเลย เอาไงดีล่ะ นี่เรายืนอยู่ข้างหน้าเลยนะเนี่ย
รอพี่ท็อปมาเป็นปีๆ กว่าจะมีงานแบบนี้ ถ้ากลับก็เสียดาย ถ้าเจอก็อับอาย
ไม่มีเวลาเลือกแล้ว เขาเรียกคิวเราแล้ว
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ไปเลย
พิธีกรได้ประกาศคิวของทั้งคู่ให้เดินขึ้นไปบนเวที เมื่อพี่ท็อปเห็นสองสาวก็รู้ทันทีว่าคงแต่งตัวมาผิดธีมแน่ๆ และก็กลัวว่าน้องๆจะอายจนไม่สนุกกับงาน จึงได้ขอไมค์จากพิธีกร แล้วประกาศว่า
สวัสดีครับทุกคน ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอินดี้และน้องพิมพี่ด้วยครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมวันนี้น้องสองคนนี้ ถึงได้แต่งตัวสีสันสดใสแหวกธีมของเรา จริงๆแล้วมันเป็นความตั้งใจนะครับ เพราะพวกน้องๆสองคนกำลังสะท้อนให้เห็นว่า เด็กๆทุกคนนอกจากจะเป็นผ้าขาวที่บริสุทธิ์แล้ว สีสันเหล่านี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสดใสอีกด้วย ต้องขอบคุณน้องสองคนมากๆ ที่ทุ่มเทให้กับงานนี้นะครับ
โห พี่ท็อปนี่สุดยอดไปเลย ไม่เสียแรงที่เป็นแฟนคลับ ว่าไหมพิมพี่ เออ พี่ท็อปคะ พี่จำพวกหนูได้ด้วยเหรอคะ
จำได้สิ พี่จำแฟนคลับของพี่ได้ทุกคนเลย ขอบใจน้องทั้งสองคนมากเลยนะ ที่สนับสนุนงานของพี่
ขอบคุณสำหรับวันนี้เช่นกันนะคะพี่ ฉันไม่น่าคิดอะไรแบบนั้นเลยอ่ะ พี่ท็อปอ่ะจำเราได้ในแบบที่เป็นตัวเรา ไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
นั่นสิ ตั้งแต่แต่งตัวแบบนี้ออกจากบ้านนะ ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลย มัน มันไม่ใช่เราเลยอะเนาะ
เราก็จำเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะ อะไรที่เป็นธรรมชาติ และเป็นตัวของตัวเองอ่ะ ดีที่สุดแล้ว ดีนะที่พี่ท็อปแก้ต่างให้ เราจึงสนุกในงานนี้ได้แบบไม่ต้องอายใคร
จริงด้วย ไปสนุกกัน เย้
เห็นไหมล่ะคะสาวๆ ความสดใสน่ารักตามวัยและสไตล์การแต่งตัวในแบบของเรานั้นดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องพยายามให้เป็นเหมือนใคร เพราะคุณค่ามันอยู่ที่ตัวเราจ้า
ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ